มันปน้อยรุดอีนั่นคนบางๆเนาะอี อันนี้น้องมัน
บ่เห็นซ้ำบัดนี้ตู้
ผู้นี้นะใครๆกว่าคนนั้น
เออใครก่อนแล้วอีนี่ใครก่อนหน้ามันก็อ่อนแน่อีนี่อยู่ในนี่ไหนนี่นี่ไหนอีอัน
ใครกว่า จำเบิ่งเนื้อทางเบิ่งเบิ่งสั่งของ
บ่
มัน
อีนี่อยู่ในละเก้านี่นี่นี่มันมาเฮียนนั่นยิบจักยิบ เครื่องนี้นี่นะ มันมาเท่านึงแล้วบัดนี้
เออ
เบิดข้าวกินเบิดเงินใช้แล้วเมื่อ
อืม
อีนี่เดี๋ยวนี้อยู่ในนี่ พูดเขาบอกแต่บ้านเขาพุ่นเขาจะไปหามัน
มาหาตู้เทื่อนึงแล้วแม่นบ่
ฮะ
เคยมาพี่เทื่อนึงแล้ว
เออเขาจะไปหามันแล้วไปรถอยู่นี่เขาว่า
อืม
จังหวัดจักเชียนไหนเนาะ กูสิเอาบ่อีนี่คันเอาลงไปนี่บ่อยน้ำรู้แหละ แน่นอนรู้แหละเพราะมันอยู่ในนี่เด้
อืม นั่นน่ะ นั่นบ่ว่าหยัง
ถ้าบ่พอเบิดเงินแหละ
อยู่ได้แค่นี้เนาะ
นั่นให้ใช้จักสี่ห้าล้านนี่ ปิว
เออ
โรงงานอยู่ในโรงงานปิวโลด นับช้าๆเงินบาทว่าจักหมื่นว่าซั่นโอ้ย มันไว้ปัญญัง เอาหัวชนกันกับกู สาว กูก็นั่งอยู่นี่มันก็เอาหัวมาใช้รถเนี่ย
ปอ
บ่แม่นว่ากูอันกอดกูอันดมได้นี่นะมันเอาหัวมาใช้กูรู้ได้ เดี๋ยวเว้ยผู้สาวนั่น เห็นบ่นี่ กูกอดคอนั่นสองคนนี่
เขามักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
กูกอดคอเพิ่นนี่ คนบ้านนั้นเลยนี่บ้าน อันนั้นบ้านนั้น บนมุกูไป เบิ่งเอานี่ ชาวบ่ทันเห็นหน้ากันนะเชียว กูมากอดคอดมแก้มเฉย มันก็ขึ้นตรงนั้นแล้ว แต่เชิญไปนั้นเชโนเห็นกันอยู่คู่มือนะกู เอาไปพอแห้งแล้วเฮือนนั่นถามน้องเฮานี่น้องเฮาก็ไปนำกันนี่ อัน ทงผุยนี่ ทงผุยใช้เฮาใช้เข่านี่
อืม
เอาใบตองยัดเข่ายัดยัด
ก็เอา
มัดมันมูนนั่น
ก็เรียกว่าเอาพวกผ้าห่มเก่าๆหยัดใส่แบบนั้นก็เออนิ่มอยู่แบบนั้น
บ่ มออันผับ
เอาไปตอง
ใบไม้ เออใบไม้
เอาไว้ มีหยังอะ
ยัดแชน
แนว แนวนอนบ่พ่อใหญ่
ยัด หมอนเฮ็ดหมอน
หมอน
หมอนหมอนโมนนะ
หมอนชนะนะเอาใบไม้ยัดใส่เฮ็ดแนวนอน
เออ
ปอด
บัดหมุนเนาะมันก็ ไม่ไม่ต้องห่าวเนาะมันก็ควักขี้ควักขี้เลยเนาะ
อ่า
แตกเด้เนาะทั้งแตกทั้งทั้งกว่าเก่งเก่งแล้ว
เอาเอาไปหมุนนั่น เอาเอามาพี่แล้วชำนี้แล้วมันก็บอกว่าไอ้
สำได้พ่อใหญ่
กระติกนี่
หมอนน่ะได้
เออหมอนนะเอา
ว้าพ่อแม่พี่น้องหมอนชำกระติกพี่
ทงผุยมันหมดทงผุยใช้เข่านั่น
ว้าเด้อ
เพื่อเต็มทงผุยมันน้อยใหญ่ไปไหนน่ะ
เข้าใจ
มาหมุนก็ควักขี้ควักขี้โอ้เอาว่ะโทษเอาเอามาเบิ่งมันแม่นยังเอาอยู่นี่ ใบตองใบตองแห้งอันใบตองบ่ได้แห้งเนาะเขาก็เอาแต่ป่าไว้
บ้านเขาบ่มีงิ้วบ่มีนวลผายจังบ่จักเนาะ
บ่มีกกงิ้วเบิดบ้านก็บ่มีกกขามก็บ่มีกกขามเฮา
เออ
แถวนั้นสมควรมีเนาะพวกนี้บ่มีหรอ
จะกินมา บ่มี แล้วโลด
โอ้แนวนั้นเนาะบ่ใหญ่
บ่กับบ่ว่าเนาะอยู่อันแถวชะหมอกชะมวยก็มีอยู่ดอกเขาไปขายเป็นเชื้อชาติอะมอนนะนะ
เออโอ้โอ้
ก็ชื่อกว่าเพิ่นบ่
เขาเขาบ่อยากซื้อบ่จัก
บ่มีเงิน เอาไปจังชื่อ
เออ
แล้วมามื้อนั้นล่ะเฮานั่นเฮาคือเห็นนั่นเฮือนพ่อเฒ่าบ่มีแล้วเฮาเอาไผตะโลนี่สิบว่าไปหยิบนำเขาหยิบหมอนอะไรหยิบหน่วยยาวปาดพี่ปาดพี่เลยแพ้แพ้วานึงนั่นได้สองหน่วยเฮาเฮ็ดน่ะมาแล้วเฮาก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยยัดใส่ผู้นี้ถุงหนึ่งได้ได้สามหน่วย
อืม
หมอนนั่นมันใหญ่เด้มันว่าใส่ยัดใส่เอาให้พ่อเฒ่าบัดนี้รถสามคันมานั่นถืออันคันอันคันหนึ่งอันชามสี่หน่วยมันก็เต็มรถแล้วมันเพราะมันใหญ่มันยาวเฮาเฮ็ดน่ะ
โอ้
เอาเมื่อพุ่นเพราะได้หมุนเนาะหมอนเฮาเลยเอาโก้ยังว่าจะมันสาดตายแล้ว
เออทุ
เมื่อเฮาไปนำเฮาก็เห็นเฮาเฮาเห็นอยู่เมียเฮาเฮาเฮาเบิ่งบ่คักปานใดเห็นมันย่างมันอุ้มลูกไก่ชวนมันต้นเขานะป้าเมียกูอันนี้เฮาบ่นำซ้ำผมเฮาว่าบ่เห็นเดี๋ยวนี้นั่นนั่นผู้อันหมอนินผู้ไปอันขอให้เฮานั่นมันอยู่อันสารวัตรหมอนินมันว่าเมียโตนั่นป้าลูกโตอยู่น้ำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าโตนั้นอยู่ในสวนนั่นว่าซั่น
อืม
แล้วมันมาเหตุการณ์อยู่พี่อยู่อันชวนกล้วยอันจีนอยู่สารวัตรพี่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
โอ
ถ้าโตจักได้นำโตไปเมื่อใดก็เห็นแล้วเมียโตว่าซั่นโอ้ยเต็งบ่ไปนะว่ะท้องบักใหญ่นี่ว่าซั่นนะเอามือมามือบ่เชื่อชมก็บ่มีลูกโตนี่โยคืออีตุนกับเมียว่าโทรมาว่าโอ้ยข่อยนั่นขอในกว่าเงินพอได้อันให้ลูกนี่แหละข่อยก็บ่มีเงินมีหยังในบ้านแต่เจ้านั่นเฮาส่งให้ได้เสี่ยว
้ ครับ
จักช่องชำล้านพอได้ให้เขา เอาขึ้นอีต้น
เออ
เชื่อชินเมื่อแต่เฮือนเฮานี่บ่ได้เอาหยังจักโตชินเชื่อมันนั่นมันเมื่อโลดชินใบชินหยังเฮาชื่อให้จักเท่าไรถือปืนนี่น้ำใบฮู้นี่ก็ปืนหนึ่งห้าแสนก็มีมันก็ปาเลย
เออ เออ
อีได้มันอีได้นั่นบ่เอาเมื่อหรือเฮาก็บ่จักของเฮาบ่ได้โอนน้ำชินน้ำแพ้ไผจักเมื่อตายก็เมื่อกับอันอันลูกนั่นอันเนี้ยเจียลูกนี่มันสามแสนห้าพุ่นเฮาชื่ออันธงมันแนวขับป้อนลูกลงใจแล้วนะ
อืม
เขาพายเอานั่น
บ่พ่อใหญ่เดี๋ยวนี้หาเกิดลูกแล้วบ่ยังบ่
เดี๋ยวนี้นะยังมันโอ้ก็เดือนหน้าแล้วของเดือนสิบเดือนนั้นน่ะเดือนเจ็ดเดือนหกนี่แหละ
เออ
ไม่แล้วมันก็ได้แล้ว
เขาไหมกินควายข้างแน่เนาะ
อืม
อ๋อต
เพราะมันมาเมื่อจะมีกระสองเดือนเลยเด้
พ่อใหญ่บ่ได้ซอยเพิ่นบ่พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่บ่ได้ซอยเพิ่นบ่
ช่วยเขานะ
ซอยเรื่องงัวเรื่องควายอิหยังหั้นแหละเขาสิไหมอิหยังหั้นแหละ
จักแลพังไปนี่แหละเนาะคันว่าเมียลูกเมียน่ะโอ้ย แล้วมันว่าให้ไปเอาเดี๋ยวนี้น่ะ เอาแล้วยังบ่ทันได้ว่าแนวใดดอกฟังเบิ่งซะก่อน เอาเมื่อแล้วก็ลูกไผลูกเจ้าว่าซั่นนะลูกข่อยนั่นแหละเจ้าของข่อยบ่ได้ไล่เจ้าเมื่อ แม่นบ่เสี่ยว
อืมเมื่อเองเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บัดเมื่อเห็นความผิดแล้วจังว่าพวกข่อยแต่เจ้าเมื่อเดือนหนึ่งสองเดือนจะเป็นหยังเจ้าสิบ่เว้าบ่เว้านำข่อยเพราะเฒ่าก็ชะม้อย
อ่า
เขาสิเอาหัวเพิ่นแล้วหมอ ปะกันแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ก็
เขาบอกเขาหมอนินแล้วบอกปะกันแล้วได้อ้ายว่าซั่นนะ อันเช้าอันอันนั้นน่ะกับผัวนั่นเอาเป็นไหนจังวะเอาก็ผิดกันตั้งแต่เฮาไปพุ่นแล้วว่าว่าเจ้านั่นเป็นผัวมัน อันเช้าอันนั้นนั่นเช้าดินนั่น
โอ้
ตอนนั้นน่ะ อันเฮาเอาเมียผู้นี้แหละแล้วแล้วมาอยู่นำเฮาผัวเตะผัวตีนั่น
โอ
อยู่ผัวบ่ได้แล้วมาอยู่นำเฮาเป็นสองเดือนพุ่นได
้
บัดนี้ล่ะ เฮาโทรถามเจ้าชิยาบ่เตะตีเมียเจ้านี่คันชิยาแล้วเขาสิให้เมื่อเออมาโลดมาโลดเขายาแล้วเมื่อก็บ่ได้เตะบัดเฮาพยายามนี่เตะอีกบัดนี้เตะว่าเฮาเป็นผัว เจ้าดินนั่นโอ้ยเฮาว่าผัวมึงมาอะไรอย่างซั่นจังซี่
โอ้
เตะเนาะพ่อใหญ่เนาะพิลึกอีหลีเนาะเออ
เออปะกันแล้วเดี๋ยวนี้น่ะหมอนินเว้าน่ะ
เหมือนเราเป็นมวยบ่เฒ่า
เออน้องน้องเมียเฮาได้
จักเราเรียนมวยมาบ่จักเนาะ
อีดินนั่น เอา
เออ
เฮาค่อยถามแล้วว่าฉันสิเอาบ่อันพี่อ้ายนั่นกันว่าเรามาเอาเอาว่าฉันนะ
เออ
เอาบ่เอาดอก น้องสาวน้องเมียนะ
อืม
โอ้ยเอาว่ะแท้จริงเฮาก็ชื่อเห็นชามแฉนพุ่นบ่น่ะ ไปคั่วกินไปอบกินในเฮือน เห็นได้จังว่า ผัวเจ้ามาแล้วว่ะโอ้ยบักห่ามึงเอ้ยคือจะกว่าแล้ว
โอ้
ชะแตกว่าเห็นกูชื่อให้แล้ว
ปานนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ เออ
มันเรื่องจัง ไปบ้านนั้นน่ะก็ไปแล้วก็ เอาช่องเมีย เดือนนั้นช่องเมียเต็งน่ะ เอาอันบ้านจักบ้านอย่างชาวเขมรน่ะ มาเอาเทือนแหละ บ่หานอยู่บ่
อ่า
ข้ากินแล้วแบ่ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่งอยู่แต่บ้านเพิ่นพุ่น
โอ้โห
มาเฮือนเตงนี่ก็ ก็ฆ่าอีแบ่ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่ง
อ่า
บ่อยู่นั่นก็บ่อยู่ เอาแล้ว เมื่อบัดนี้เมื่อบ้านมัน อันนั้นเต็งแปะแต่งแปดสิบล้านพุ่นนั่นน่ะอีอีเขมรน่ะ
อ๋อตกแต่งแพงเนาะพ่อใหญ่
แปดสิบล้านไปแล้วก็ชงข่อยเบิดได้เงินแปดสิบล้านได้
โอ้
ไปกับโมนินนี่โมนินอยู่ชาละวันนี่
เมียงพ่อใหญ่บ่กล้าอยู่บ่ปบบ่นั่นน่ะบ่
บ่หานอยู่มันอยู่ทงอยู่ทงนาแล้วบ่หานอยู่ญาติ
เอออ๋อ
โอ้ยเห็นว่านั่นก็ไปก็ อยู่กับบ่แม่นเฮาสิให้อยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
มีหมู่มีคู่อยู่คือกันทุ่งนาน่ะก็ อยู่คู่เที่ยงไฟฟ้าหุงอยู่กลางคืนนั่น
อ๋อ
ตัวบัญญัติมันบ่มันจังได้
เออ
เฮือนมันนั่นบะบ่ช้ำห้องเฮือนตะดอกนี่ช้ำดอก อันเฮือนมันอยู่ผู้เดียวน่ะ
โอ้
แปลว่าทางนั้นน่ะคันป้าผัวแล้วบ่ได้ขึ้นเฮือนพ่อเฮือนแม่ได
เออเขาลาลง
เออผู้เคลื่อนอยู่ต่างหากเลยพาไปเฮียโอ้ยขึ้นไปแล้วก็ป้ายก้นนี่ดังมื้อนั้นเฮาเฮาว่าคอยชิชูเอามานี่ก่อนอันน้องไผ่มันนั่นกับเพียงพี่นางบ่ไปนอนนำเบิดคืนนอนนำมันน่ะคันว่าไปเว้าไปเฮ็ดชนะก็เสียควายรู้ได้เขาว่านะ
ปอตเสียฮอดควายนำพ่อใหญ่เนาะ
เอามาเลย
งัวก็บ่งัวก็บ่ได้บ่พ่อใหญ่ต้องเสียควายแล้วบ่
เออ
โอ
ห้มูก็บ่ได้อีก
เอาก็คือกันกับเมียผู้มันเมื่อนี่นี่แปลว่าชามเดือนแล้วจะได้เอาควายให้เขาตัวหนึ่งโลได้
โอ้
มันเมื่อก่อนได้บางที
อืม
โอ้
ยังบ่ได้ฮอดนั้นสามปีนะบ่แม่นชามเดือนสามปีแล้วกินเสียควายโล
อืม
ว่านี่มันเมื่อ